ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัว Flash นะครับ รุ่น เอ็ม เค สามสองศูนย์ for Four Third นะครับ for Four Third ก็หมายถึงใช้สำหรับกล้อง Olympus Panasonic นะครับ ที่เป็นเซนเซอร์ สี่ต่อสาม นะครับนะครับ เอ็ม เค สามสองศูนย์ for Olympus Panasonic นะครับ ตัว Flash ตัวนี้นะครับ Guide Number สามสิบสอง นะครับ สามารถทำงานได้ทั้ง TTL Manual แล้วก็ Multi นะครับ ดีไซน์ก็จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ใส่กับ Panasonic หรือว่า Olympus ซึ่งเป็นกล้องแบบ mirrorless อาจจะเล็กไม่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 ใหญ่นะครับ เพราะหลายคนส่วนมากก็จะหาแฟลชค่าย ซึ่งแฟลชของ Pana หรือ Olympus แพงครับ ราคาสูงแฟลชนอกค่ายที่ทำมาอย่าง MEIKE เงี้ยก็เป็นทางเลือกนะครับ ซึ่งราคาประหยัดก็ประกันดีด้วยนะครับ ตัวแฟลชนะครับสามารถที่จะปรับก้มเงยได้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้ หลายคนที่มีแฟลชต้องการแฟลชตัวเล็กๆ เพราะว่าต้องการไปลบเงานะครับ ลบเงาหลังหรือว่าเปิด back เปิดใบหน้านะครับ ถ่ายภาพ portrait ต่างๆ เพราะว่าบางทีเราถ่ายภาพอะถ้าไม่ใช้แฟลชมันก็จะมีมีจุดมืดอยู่ที่ใต้ใต้ตานะครับ พอเราใช้แฟลชมันก็จะเปิดหน้าให้สว่างขึ้น มันก็ง่ายในการที่เราจะไปแต่งภาพสำหรับงานต่างๆนะครับ งานถ่ายภาพบุคคล ถ่ายนางแบบหรือว่าถ่ายงานรับปริญญาที่เป็นย้อนแสงตัวแฟลชคือเป็นตัวที่ช่วยเลยนะครับสำคัญเลยนะครับ ตัวแฟลชนะครับ มีทั้งเนี่ยโหมดการใช้งานมาตรฐาน TTL นะครับนะครับ TTL มาตรฐาน manual นะครับ setting manual ต่างๆ บวกลบความแรงได้นะครับหนึ่งทับหนึ่งคือแรงสุดนะครับแฟลชจะแรงมากนะครับแรงหนึ่งทับหนึ่งถ้าลดความแรงไปก็ลดทอนอัตราส่วนนะครับ ผมลดมาที่นะมันก็จะสามารถไล่ความแรงต่างๆได้นะ manual เต็มรูปแบบ อัตราส่วนที่ถูกหาร แล้วก็แฟลชเบาสุดก็คือหนึ่งทับร้อยยี่สิบแปดนะครับนะครับแฟลชออกนิดเดียว สามารถเล่น อาร์ พี ที ก็คือ Multi Mode นะครับ ถ่ายแนว street ถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวซ้อนๆนะครับ โดยตั้งความถี่แล้วก็จำนวนครั้งคือความถี่ก็คือเฮิร์ตจำนวนครั้งก็คือ time ครับ สมมุติว่ายิง สิบ ครั้ง แล้วก็ความถี่ ห้า เฮิร์ตอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้ภาพที่เป็นซ้อนๆกันนะครับ เรียกว่า multi แล้วก็ยังสามารถ slave mode ได้นะครับ เอส หนึ่ง เอส สอง สามารถตั้งแล้วก็เอาไปวางแยก เป็นแฟลชแยกนะครับ พอมันได้รับแสงจากแฟลชตัวอื่น แฟลชตัวนี้ก็จะทำงานด้วยนะครับ ถือว่าเล็กๆกระทัดรัด แต่ว่าสามารถที่จะทำงานได้ ได้ครบรูปแบบการใช้งานของแฟลชนะครับ ท่านใดที่ใช้กล้อง Olympus Panasonic นะครับ ลองไปซื้อไปหามาใช้นะครับ แนะนำมารุ่นนี้ถือว่าเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับกล้อง ที่ไม่ใหญ่มากอย่าง mirrorless ของ Panasonic แน่นอนครับ